ได้สักลูกไหมเนี่ย แหมแหม สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูนีมีของเล่นมาเล่นอีกแล้วมันก็คือ ปืนบอมนั่นเองครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าปืนอะไรแต่ครูขออนุญาตเรียกมันว่าปืนบอม และเราจะเอาปืนเนี้ยมาเล่นกันในวันนี้ ลูกกระสุน เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนอื่นคือกติกามีอยู่ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยครูกับผู้ท้าชิงเนี่ยจะได้ลูกกระสุนคนละ ห้าลูก แล้วก็จะผัดกันยิงคนละลูก ถ้ายิงเข้าใน กล่องไหนก็ให้ทำโจทย์กล่องนั้นให้ถูกต้อง ไม่มีกำหนดเวลานะคะจะทำทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้อ่าแล้วถ้าสมมติ
ยิงไม่เข้า หรือ
ยิงเข้าโจทย์ซ้ำ กับคนที่เขาทำไปแล้วถือว่าฟาว ข้อนั้นก็ถือว่าไม่ได้คะแนนไม่ต้องคิดใดๆทั้งสิ้นลูกนั้นก็เสียไปอ่ะเดี๋ยวผู้ท้าชิงจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนพร้อมไหมคะผู้ท้าชิง
ฟอ
<laughs> เออแค่พร้อมมือขำเลยอ่ะไปเลยลูกที่หนึ่งผู้ท้าชิงจะเป็นฝ่ายยิงก่อน ไม่ได้ไปนะคะลูกนี้ผู้ท้าชิงถือว่าฟาว อ่าตาควรนี้แล้วลูกที่หนึ่งเอาเลย
ตื่นเต้น
ลุ้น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 
แบบนี้
โอ้
เข้าวะ
ไม่ค่ะ
โอ้ย
อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อไปเป็นลูกที่สองของผู้ท้าชิงลูกแรกเขาเฟลไปแล้วไป
n บวกห้าสิบสี่ มากกว่าลบสิบ อ่ะเราจะย้ายห้าสิบสี่ที่บวกอยู่เนี่ยไปลบกับลบสิบเราก็จะได้ n มากกว่าลบสิบลบห้าสิบสี่ดังนั้นเราก็จะได้ n มากกว่าลบหกสิบสี่แล้วกราฟแสดงคำตอบของอสมการที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็สร้างเส้นจำนวนอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็คือลบหกสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นลบหกสิ ห้า ลบหกสิบสาม แล้วมันเป็นมากกว่า แล้วก็เป็นจุดโปร่งไปทางนี้
อ่ะเรามาลุยกันเลยลูกที่สอง เล็ง จะได้สักลูกไหมเนี่ย ต่อไปเป็นลูกที่สามของผู้ท้าชิง เข้าไหม โอ้ กระเด็นมาเข้าเฉยเลยค่ะ
สาม เอ็กซ์ ส่วนห้า มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ เราจะย้ายห้าที่หารอยู่ไปคูณกับ สามสิบ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ คูณห้า อ่า เราก็จะได้ สาม เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สาม ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราก็จะย้าย สาม ที่คูณอยู่กับ x ไปหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้อย่างนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สาม ตัดทอน สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า ก็จะเป็น ห้าสิบ x มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ กราฟแสดงคำตอบของอสมการที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ ตรงกลางก็คือ ห้าสิบ น้อยกว่า ห้าสิบ ก็จะเป็น สี่สิบเก้า มากกว่าก็ ห้าสิบเอ็ด แล้วมากกว่าหรือเท่ากับก็จะเป็นจุดทึบไปทางมากกว่า
ต่อไปลูกที่
สาม
สามไปจะได้สักลูกไหมเนี่ยฮะยังไม่ได้ทำโจทย์สักข้อ
โอเค
จึง โอ้ x ลบสิบห้ามากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด สิบห้าลบอยู่ ย้ายไปบวกเป็นลบเจ็ดบวกสิบห้า x ก็จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ดบวกสิบห้าได้แปด แล้วก็สามารถเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการได้ก็คือ สร้างเส้นจำนวนก่อน เลขแปด ฝั่งซ้ายน้อยกว่าแปด ฝั่งขวามากกว่าแปด มากกว่าเท่ากับมีเครื่องหมายเท่ากับแปลว่าใช้จุดทึบ มากกว่าก็มาทางนี้
ต่อไปลูกที่สี่ ได้แน่
จะเข้าไม่เข้า
ได้ อืม ปึ๊บ ไปแล้วนะ
เอ้ย ไม่เข้านะคะ ต่อไปลูกที่สี่
โอ้ย
จะได้ไหมได้หนึ่งสอง
ตื่นเต้น
เฮ้ย
โอ้
x หารหกไม่เท่ากับ สามสิบ หกหารอยู่ย้ายไปคูณ x ไม่เท่ากับ สามสิบ คูณหก x จะมีค่าไม่เท่ากับ สามสิบ คูณหก หก สาม สิบแปด ร้อยแปดสิบ สามารถเขียนกราฟแสดงคำตอบได้ก็คือ สร้างเส้นจำนวนมา หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่เท่ากับเป็นจุดลงเครื่องหมายลากไปสองข้างเลย
ต่อไปลูกที่สี่เอ้ย
ลูกที่ห้า แหมเธอจะยิงใหม่หรือไงลูกที่สี่อ่ะลูกที่ห้าแล้ว
โอเค
เอาเอาเอา
เอ๊ะอย่างนี้ ไม่เอาจากอันตรงกลางดีกว่า
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เข้าไหมเข้าไม่เข้า ต่อไปลูกสุดท้ายลูกที่ห้า <laughs> นี่เป็นลูกตัดสิน ถ้าเราเข้าเราจะชนะ <laughs> อันไหนยังไม่ได้ ห้า เอ็กซ์ ยังไม่ได้ใช่ไหม
อืมไป
ไม่ชนะ การแก้อสมการเราจะใช้สมบัติการไม่เท่ากันในการหาคำตอบ ในคลิปนี้ก็จะมี keyword สำคัญอยู่สี่คำคือ บวกย้ายไปลบ ลบย้ายไปบวก คูณย้ายไปหาร และหารย้ายไปคูณ คำเหล่านี้เป็น keyword ช่วยจำของสมบัติการไม่เท่ากัน ที่เราจะนำไปใช้ในการแก้อสมการ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ